The Word of God is our map
ถ้อยคำของพระเจ้านั้นเปรียบเสมือนเป็นแผนที่ของเรา
to reach the destination God has for us.
เพื่อเราจะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับเราได้
So what is God's will for your life as a believer in Jesus Christ?
คุณอยากรู้ไหมว่าอะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณในฐานะที่คุณเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
Well, the Bible clearly answers this question.
พระคัมภีร์ได้ตอบคำถามตรงนี้เอาไว้อย่างชัดเจน
God's will for you is that you walk in victory.
พระเจ้ามีความประสงค์ให้กับชีวิตของคุณก็คืออยากจะให้คุณมีชีวิตอย่างมีชัยชนะ
Experience the blessing of God
ได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระเจ้า
and fulfill God's purpose for your life and experience fruitfulness.
และทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณนั้นสำเร็จลงและคุณก็จะได้รับประสบการณ์กับชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
And walking in the will of God begins with the foundation of the Word of God in your heart.
แต่การที่เราจะดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าได้นั้นเราจำเป็นจะต้องมีรากฐานแห่งถ้อยคำของพระเจ้าที่อย่างลึกลงไปในจิตใจของเราก่อน
And this is the reason why we want to invite you to sign up for our Emmaus course online.
แล้วตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนที่จะมาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเรา
The first course is designed to reveal the full scope of the finished work of Jesus.
หลักสูตรแรกนั้นได้ถูกออกแบบเอาไว้เพื่อจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์การไถ่ของพระองค์บนกางเขนนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
This will help you to see what belongs to you in Christ.
และความจริงตรงนี้จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณนั้นมีอะไรบ้างในพระเยซูคริสต์
And equip you to possess all these blessings by faith.
และจะเตรียมตัวคุณให้พร้อมที่จะยึดเอาพระพรทั้งหมดนั้นด้วยความเชื่อของคุณ
The second course is designed to help you serve God with excellence and fruitfulness.
ส่วนหลักสูตรที่2นั้นเนี่ยถูกออกแบบไว้เพื่อจะช่วยคุณสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเป็นเลิศและเกิดผลอย่างมากมาย
So hurry up and sign up for course one.
ไม่ต้องลังเลใจแล้ววันนี้ให้ลงทะเบียนเรียนเลยสำหรับคอร์ส1
And for those who have finished course one, sign up for course two.
และสำหรับคนที่จบคอร์ส1ไปแล้วอย่าลืมที่จะลงทะเบียนเรียนต่อในคอร์สที่2ด้วย
We look forward to seeing you
เราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกคนนะครับ
and help you experience all that God has for you.
แล้วช่วยคุณได้รับประสบการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
หลักสูตรเอมมาอูส เปิดรับสมัครการศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ ทั้งคอร์ส 1 และคอร์ส 2 สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนได้แล้ววันนี้ที่ www.agcthailand.org เปิดรับสมัครถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566
Emmaus Bible Course 1 Online and Course 2 Online are now open for registration. To register today or for more information, please visit agcthailand.org. Registration is open until December 31st, 2023.
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We all remember what Jesus said so clearly, so loudly.
เราทุกคนก็น่าจะจดจำถึงสิ่งที่พระเยซูได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วก็อย่างเสียงดังเลยว่า
He said, and you will know my word,
ท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้รู้จักถ้อยคำของเรา
and you will know the truth, and the truth will set you free.
และท่านทั้งหลายจะได้รู้จักความจริงและความจริงนี้จะปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระ
So the truth has the power to set us free,
ดังนั้นความจริงเนี่ยมีพลังที่จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระได้
but we must know the truth.
แต่เราจำเป็นจะต้องรู้จักความจริงก่อน
And in the Bible language,
และในภาษาของพระคัมภีร์นั้น
knowing is not just getting the information.
คำว่ารู้จักตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราแค่ได้รับข้อมูลเท่านั้น
Knowing means you have an intimate relationship with the truth to the point that fruit comes forth.
แต่ความจริงตรงนี้หรือว่าการรู้จักความจริงเนี่ยหมายถึงการที่เราต้องเข้าสนิทในความจริงดำเนินชีวิตตามความจริงจนกระทั่งเราเห็นผลอย่างที่ความจริงตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้น
So which means it's not just having the information, but applying the information.
จึงไม่ใช่แค่การมีความรู้อย่างเดียวเราต้องนำความรู้ที่มีนั้นไปใช้ด้วย
And in order to know the truth, we must know the Word of God.
แต่ในการที่เราจะรู้จักความจริงได้เราก็ต้องรู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
Amen.
เอ เมน
So let's talk about this today.
ดังนั้นวันนี้ผมเองก็อยากจะแบ่งปันในเรื่อง นี้
But before that, please don't forget to share this video.
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำแบ่งปันอยากจะให้เราได้แชร์วิดีโอนี้หรือกด subscribe ก่อนนะครับ
Because you can be sure the Word of God will help somebody.
เพราะว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยสามารถจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้
All right, let's first read our scripture.
ก่อนอื่นอยากจะให้เรามาดูจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกัน
Proverbs 4:26 says, "Ponder the path of your feet, then all your ways will be sure."
ในสุภาษิตบทที่4ข้อ26ได้บอกว่าจงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้าแล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน
Some weeks ago, we did a teaching at our Sunday service.
เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนในคริสตจักรของเราในเช้าวันอาทิตย์เราก็ได้เทศนาเรื่องนี้
And we talked about how God has a destiny prepared for all of us.
เราก็ได้พูดถึงการที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมจุดหมายปลายทางไว้ให้กับเราแต่ละคน
And every day, God wants to work in our lives
และทุกๆวันเนี่ยพระเจ้าก็ต้องการที่จะทำงานในชีวิตของเรา
so that we can move in the direction that He has prepared for us.
เพื่อที่จะช่วยเราเดินไปตามเส้นทางที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ให้กับเราแล้ว
Brothers and sisters, there is no doubt when we read the Word of God, we know this,
พี่น้องทุกคนครับเมื่อเราอ่านจากถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเรารู้แบบนี้โดยไม่ต้องสงสัยเลย
that the blessed life is God's plan for you.
ว่าชีวิตแห่งพระพรนั้นเป็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตคุณ
The victorious life, the fruitful life.
ชีวิตที่มีชัยชนะชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
That's God's will for your life.
นั่นก็คือความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
That is the destiny of each one of us.
และนั่นก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของเราแต่ละคนด้วย
Which means this,
ซึ่งหมายความ ว่า
that we don't believe in luck.
เราไม่ได้เชื่อในเรื่องของโชค
We are not bound by this false belief in luck.
แล้วเราก็ไม่ได้ให้ความเชื่อที่ผิดตรงนี้เนี่ยเข้ามาผูกมัดชีวิตของเราเกี่ยวกับเรื่องว่าชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับโชค
If we are in a place where we're not seeing fruitfulness and victory right now,
แต่ถ้าตอนนี้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะด้านใดก็ตามที่เราไม่เห็นผลที่ดีเราไม่เห็นชัยชนะเกิดขึ้น
it's not because of bad luck.
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราโชคไม่ดี
And when we know that,
และเมื่อเรารู้ในความจริงตรง นี้
it means that we can do something to change the direction.
นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างได้เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนทิศทางใหม่ไง
So that our life can move towards victory and fruitfulness.
เพื่อที่ชีวิตของเรานั้นน่ะจะได้ก้าวเข้าไปสู่ชัยชนะแล้วก็การเกิดผลอย่างมาก ได้
See, the thing is, if people believe it's because of bad luck, they will not do anything about it.
แต่ถ้าเขาเชื่อว่าเป็นเพราะโชคร้ายเนี่ยมันทำให้เขาจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เลย
They will just accept the status quo, the circumstances.
เขาก็จำเป็นจะต้องยอมรับถึงปัญหาหรือว่าสถานการณ์ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นตามนั้น
But because we know our God, because we know the Word of God,
แต่เป็นเพราะเรารู้จักพระเจ้าของเราเรารู้จักถ้อยคำของพระองค์
we know that there's no such thing as bad luck or good luck.
เรารู้เลยว่าชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคดีหรือโชคร้าย
Christ has redeemed us
เพราะพระคริสต์ได้ทรงไถ่เรา แล้ว
and has prepared us for a glorious, victorious life.
และพระองค์ก็ได้เตรียมชีวิตของเราไว้สำหรับสง่าราศีสำหรับชัยชนะสำหรับชีวิตอันรุ่งโรจน์
And this truth will set us free.
และความจริงตรงนี้เนี่ยก็จะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
When we ignore or reject the truth,
แต่ถ้าเราไม่สนใจหรือว่าปฏิเสธความจริง นี้
then we reject our own victory and fruitfulness.
เท่ากับว่าเราเองก็ปฏิเสธชัยชนะและการเกิดผลของเราเหมือนกัน
Right? So notice again what this scripture says.
ให้เราดูในข้อพระคัมภีร์นี้ได้บอกว่า
Ponder the path of your feet.
จงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้า
What it means is this.
ความหมายของตรงนี้ก็คือ
Watch carefully the direction of your life.
เราต้องคอยดูด้วยนะว่าทิศทางในชีวิตของเราเรากำลังตัดสินใจไปทางไหนเรากำลังตัดสินใจทำยังไง
Once again,
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
pay attention to the direction of your life.
เราจะต้องสนใจกับทิศทางที่เรากำลังตัดสินใจเลือกเดินไปหรือเลือกที่จะทำยังไง
Because the direction we choose to take determines where our life ends up.
เพราะว่าทิศทางที่เราเลือกเดินไปมันก็จะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตของเราจะไปจบลงแบบไหน
Right? When we change the direction, we change the destination and the experience.
เมื่อเราเปลี่ยนทิศทางของเราใหม่ก็เท่ากับเราเปลี่ยนเส้นทางเราเปลี่ยนจุดหมายปลายทางของเราใหม่เหมือนกัน
It's good to stop, take a moment, and ponder our direction.
จริงๆมันเป็นอะไรที่ดีนะที่เราจะต้องลองหยุดแล้วคิดดูซิว่าเอ๊ะทิศทางที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้มันถูกไหม
Am I moving in the direction of the plan of God?
มันกำลังเป็นเส้นทางที่นำฉันไปอยู่ในแผนการของพระเจ้าหรือเปล่า
Because the sad truth is this,
ความเป็นจริงที่น่าเศร้าเลยก็คือ
right? Some Christians are moving further away from what God has prepared for them.
คริสเตียนหลายๆคนพอเขาไม่ได้ทำแบบนี้มันก็เท่ากับเขากำลังเลือกเส้นทางที่นำเขาออกห่างไกลจากแผนการของพระเจ้าไปเรื่อยๆ
It does not mean God doesn't have a good plan for them.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะยกเลิกแผนการที่ดีในชีวิตของ เขา
But because of so many things, they're not moving in that direction.
แต่เป็นเพราะว่าการเลือกทิศทางของเขาที่จะไปทางนั้นจึงทำให้เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่จะไปถึงแผนการของพระเจ้า
That's why the scripture here says, ponder the feet, the path of your feet.
ตรงนี้พระคัมภีร์จึงได้เตือนเราว่าจงสนใจในวิถีทางแห่งเท้าของเรา
Notice it says, if we do that,
แล้วถ้าเราทำแบบนั้นเห็นไหม ครับ
then all your ways will be sure.
แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน
Which means we'll move in the right direction.
ซึ่งหมายความว่าเราก็จะได้ก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
So many people don't consider the direction
ผู้คน มากมาย เนี่ย
of their life.
ไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาถึงเส้นทางที่เขากำลังเดินเลย
They're just wishing that their life will go well.
แต่เขาก็แค่ฝันไปตลอดว่าวันหนึ่งชีวิตของเขาจะดีขึ้นจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่มีชัยชนะ
They're wishing that they'll be more fruitful.
แล้วก็แค่หวังอย่างเดียวแค่ฝันอย่างเดียวว่าจะเห็นการเกิดผลมากในชีวิต
They're wishing that they'll have a better marriage.
เขาก็เหมือนกับแค่หวังแค่ฝันว่าอยากจะมีชีวิตคู่ที่ดี
They're wishing that they will be more financially free.
เขาก็หวังแล้วก็ฝันว่าวันหนึ่งอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินจังเลย
And those wishes are good.
คุณรู้ไหมว่าความหวังความฝันแบบนั้นจริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะ
It's good.
มันเป็นสิ่งที่ดี
If we are wishing for a terrible <laughs> life, then that's not good.
แต่ถ้าเราหวังว่าเราจะมีชีวิตที่มันเลวร้ายอันนี้เราก็คงสติไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
Wishing to see a good life is a good thing.
แต่การที่เราหวังว่าเราจะเห็นชีวิตที่ดีเกิดขึ้นกับเราจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะ
But what I'm saying is it's not enough.
แต่ความหมายที่ผมอยากจะบอกก็คือแค่หวังหรือฝันแบบนี้อย่างเดียวไม่พอหรอก
We must choose the direction that takes us there.
เราจำเป็นต้องเลือกทิศทางที่จะนำเราไปถึงเป้าหมายที่ใจเราอยากไปด้วย
Like the example I always use,
อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนี่ยผมมักก็จะพูดถึงตัวอย่างนี้ตลอด
right? If I wish to go down south,
ถ้าผมหวังว่าอยากจะไปภาคใต้
but I'm <laughs> driving towards the north,
แต่ผมขับรถไปเส้นทางที่ไปภาคเหนือ
my wish will never come to pass.
คือสิ่งที่ผมหวังก็คงไม่สามารถสำเร็จลงได้
Because I'm wishing correctly,
เพราะผมเนี่ยสิ่งที่หวังเนี่ยมันหวังถูกต้องแล้ว ล่ะ
but I'm taking the <laughs> wrong direction,
แต่ผมกำลังเลือกเดินผิดเส้นทางไง
right? It's just, I think it's so easy for us to understand that.
ผมคิดว่าจริงๆอันนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆเลยนะเราสามารถเข้าใจได้อยู่ละ
What I'm saying is this.
และสิ่งที่ผมพูดตรงนี้ก็คือ
Our wish and our direction must go together.
สิ่งที่เราหวังไว้ฝันไว้เนี่ยกับทิศทางที่เราจะเดินไปเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันด้วยนะ
Because wherever we want our life to go,
เพราะไม่ว่าเราอยากจะเห็นชีวิตของเราไปในทิศทางไหน
direction matters.
ทิศทางเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
Not just wishing we'll get there.
ไม่ใช่แค่นั่งหวังว่าฉันจะไปถึงจุดนั้นฉันจะไปถึงตรงนั้น
This is something that my wife and I are trying to help believers understand.
และอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมกับภรรยาพยายามอยากจะช่วยเหลือผู้เชื่อให้เขามีความเข้าใจ
People go to Christian seminars, Christian meetings,
ผู้คนก็มักจะไปร่วมงานสัมมนาของคริสเตียนการประชุมของคริสเตียน
and they hear God is a good plan for your life.
และเขาก็ได้ยินอยู่เสมอว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับชีวิตของเขา
And they get excited.
เขาก็รู้สึกตื่น เต้น
And that's good. It's true. God is a good plan for us.
จริงๆมันก็ดีเพราะว่าพระเจ้าก็มีแผนการที่ดีให้กับเรา จริงๆ
But to experience that plan, there is a direction.
แต่การที่เราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเดินให้ถูกเส้นทางด้วยนะ
Think about this. Every place we want to go to has a direction.
ลองคิดดูสิว่าทุกสถานที่เลยที่เราอยากจะไปเนี่ยมันก็จะต้องมีเส้นทางของมันอะ
No wonder the wisdom of God here says,
จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมสติปัญญาของพระเจ้าจึงได้สอนเราไว้ในข้อนี้ ว่า
you must ponder the direction of your life.
คุณนั้นน่ะจำเป็นที่จะต้องใส่ใจกับทิศทางในชีวิตของคุณที่คุณกำลังไปด้วย
If we are moving away from victory,
ถ้าเรากำลังเดินออกห่างจากชัยชนะ
if we're moving away from fruitful life,
ถ้าเรากำลังเดินออกห่างจากชีวิตที่เกิดผลมาก
if we're not seeing these things,
หรือถ้าเราเองไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของเราเนี่ย
we have to look at the direction we are taking.
เราต้องยอมที่จะกลับมานั่งดูซิว่าเฮ้ยเราเนี่ยเลือกเดินไปในทางไหน
See? And we're not saying this to hurt you, but to really help you.
เราไม่ได้พูดตรงนี้เพื่อจะทำให้คุณเหมือนไปทำร้ายจิตใจคุณแต่ว่าต้องการจะช่วยให้คุณเนี่ยได้คิดให้ถูกต้องไง
Because our heart is that you walk in all that God has prepared for you.
เพราะเรามีหัวใจที่อยากจะเห็นคุณเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณเลย
Amen.
เอเมน
So prayerfully watch the direction of your life.
ดังนั้นเนี่ยให้คุณอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็คอยเฝ้าสังเกตดูทิศทางการตัดสินใจของ คุณ
And here's what the Bible says.
และตรงนี้ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอก
Thy word is a lamp to my feet.
เพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นก็จะเป็นโคมที่ส่องสว่างเท้าของข้าพระองค์
What does it mean?
ความหมายตรงนี้คืออะไร
It means the direction God wants us to take is revealed in the Word of God.
ก็หมายความว่าทิศทางที่พระเจ้าอยากให้เราเดินไปเนี่ยพระเจ้าบอกเราไว้หมดละในถ้อยคำของพระองค์
The Word of God is our map
ถ้อยคำของพระเจ้านั้นเปรียบเสมือนเป็นแผนที่ของเรา
to reach the destination God has for us.
เพื่อเราจะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับเรา ได้
I hope you take this truth seriously and apply it in your life.
ผมก็หวังว่าคุณจะจริงจังกับสิ่งที่คุณได้ยินในวันนี้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิต ด้วย
And you will see and experience the great things God has for you.
เพื่อคุณจะได้เห็นและก็ได้รับประสบการณ์กับสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งดีๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, help us today to ponder the direction of our life.
พระบิดาวันนี้ขอพระองค์ช่วยเราด้วยที่เราจะสังเกตเห็นและก็รับรู้ถึงเส้นทางที่เรากำลังเดินไป
And Holy Spirit, we ask for your help
และพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอความช่วยเหลือจากพระองค์
to correct our direction.
ที่พระองค์จะคอยเตือนเราแก้ไขเส้นทางให้กับเราใหม่
And Heavenly Father, we thank you
และพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์
that you have set us free through Jesus Christ
ที่โดยผ่านทางพระเยซูนั้นพระองค์ได้ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ แล้ว
so that we can experience your good plan.
เพื่อที่เราจะได้รับประสบการณ์กับแผนการที่ดีของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We hope that you'll have a wonderful day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและเราก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่คุณมีความสุขมากๆเลย